สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้ยายจันหอมสิพามาเฮ็ดแนวกิน แนวกินไว้ถ้าเฮ็ด ไว้ถ้ากินมื้ออื่นเด้อจ้าพี่น้อง ไว้ถ้าเฮ็ดแนวอื่น อันนี้ยายจันหอมสิผัดไส้มันเด้อจ้า ผัดไส้ เบิ่งพี่น้อง ผัดไส้ กะสิมีเนยเนาะจ้ะ กะสิมีเนย กะสิมีเนย ยายจันหอมกะสิใส่กระเทียมลงไปเนาะจ้ะ โอ้ย บ่แม่นข่อยเฮ็ดอันจังหวะบ่ถืกติพี่น้อง ข่อยกะสิใส่กระเทียมลงไปเด้อจ้ะ ใส่กระเทียมลงไป ยายจันหอมเฮ็ดยัด เฮ็ดใส่ไส้ อยู่นี่เขาเอิ้นไอ้คางคูนเนาะจ้ะ โตใหญ่ๆ แล้วยายจันหอมสิให้เบิ่งว่ายายจันหอมสิเฮ็ดไส้ใส่หยัง เอายัดใส่เนี่ยพี่น้อง ยายจันหอมกะสิเอายัดใส่ตัวไอ้คางคูน เขาเอิ้นคางคูนเนาะจ้ะ บัดยายจันหอมสิผัดไส้มันเด้อจ้ะ ผัดไส้ ผัด กะสิมีหลายแนวเนาะจ้ะ มีหลายแนว อันนี้กะสิแม่นหมูอันที่เขาเอิ้นเบคอนเนาะจ้ะ เบคอน ยายจันหอมกะสิใส่ลงไป กะสิผัดเนาะจ้ะ ผัดให้มันหอม เจ็ดบ้านแปดบ้านเด้อพี่น้อง ใส่หอม ใส่หอมลงไปพร้อมจ้ะ เพราะว่าเป็นหยังยายจันหอมบ่ผัดหอมให้มันนั่น ให้มันเหลืองพี่น้อง เพราะว่าหยัง อยู่นี่เพิ่นบ่กินนั่นหอมมันเหลืองๆ กระเทียม คือจั่งสมมุติว่าเป็นกระเทียมเจียวเนาะจ้ะ เพิ่นสิผัดให้มันพอยุบๆ นะจ๊ะ ก็สิมีขนมปังเด้พี่น้อง ยายจันหอมเอาขนมปังมาปั่น พอให้มันเหนียวเนาะจ้ะ ก็สิมีดังแน่เด้อจ้ะ ดังลม มีดังแน่เด้อจ้ะเด้อ ดังลม เพราะว่ายายจันหอมต้องเปิดลมขึ้น ผักนี่ก็มีหลายแนวเด้อพี่น้อง เบิ่งผัก อันนี้ต้นหอม อันต้นไอ้ ต้นอันชุดไอ้ต้นใหญ่ๆ นะพี่น้อง เอาหยัง ก็มีเห็ดเนาะจ้ะ ก็มีแอปเปิ้ล ก็มีอันเม็ดพุ้น พุ้นอบแห้งอะจ้ะ ต้องเป็นนะคะ ที่ดำๆ นะจ้ะ ยายจันหอมก็สิมาผัดเนาะจ้ะ ยายจันหอมขอผัดก่อนเนาะ ยายจันหอมก็สิผัดจนให้มันหอมเนาะจ้ะ ให้มันหอม สามบ้านแปดบ้านเลยพี่น้อง เฮ็ดมื้อนี้กินมื้ออื่นเด้ เฮ็ดมื้อนี้กินมื้ออื่น ลูกสาวสิมา เพราะว่ามันเป็นเทศกาลกินไก่ของเขาน่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิผัดหมูเบเกนให้มันหอมเลยเนาะจ้ะให้มันหอมหอมหอมเลย หอมเจ็ดบ้านแปดบ้านพี่น้องเอ้ยมันจะกันลมมันก็สิแห้งแน่นอนยายจันหอมก็สิผ่อนจักหน่อย ให้หมูเหลืองๆเลยจ้ะพี่น้องให้หมูเหลืองๆเลย ให้หมูเหลืองๆพอแต่เมื่อโอ้พอแต่เมื่อพอตั้งแต่หมูเหลืองแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็ใส่ต้นอันนี้ลงไป ต้นอัน ผักฝรั่งที่เขาเอิ้นอิหยังก็พี่น้องข้อยก็จื่อบ่ได้ ต้นกุ้ยช่าย ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง คันมันหลายๆเฮาก็บ่ใส่เบิดเนาะจ้ะ แต่ว่ายายจันหอมก็ว่าอยากใส่เบิด พี่น้อง เฮาก็ใส่ต้นกุ้ยช่ายลงไปเนาะจ้ะ พอแต่ต้นกุ้ยช่ายลงก็พาผัดให้มันยุบจักหน่อยเพราะว่าต้นกุ้ยช่ายเนี่ยมันจะแข็งจ้ะพี่น้องเฮาก็เลยใส่ก่อนหมู่เนาะจ้ะ ผัดใจเย็นๆเนาะจ้ะผัดใจเย็นๆ ใจเย็นๆพอผักอันนี้มันสีสลดเนาะจ้ะจนว่าให้มันสลดแล้วจ้ะเด้อเพราะว่าผักตัวนี้มันสิแข็ง เพราะว่าคันยายจันหอมใส่เบิดนี่มันก็สิยัดใส่อัน ท้องอันข้างอันท้องนกอันนี้บ่ได้เนาะจ้ะ นกใหญ่แหมเขาเอิ้นบ้านเฮาเอิ้นนกยูงนกยวงเนาะจ้ะพี่น้อง ยามใดข้อยก็เอิ้นบ่ถูกแล้วแต่ข้อยก็เฮ็ดทุกปี <laughs> เออ อยู่นี่เขาเอิ้นคางทูนเนาะเขาเอิ้นคางทูนแต่อยู่บ้านเฮาเขาเอิ้นนกอันตัวใหญ่ๆเห็นไหมพี่น้อง คอยาวๆแหม ไก่ยวงที่เขาเอิ้นไก่ยวงเนาะจ้ะพี่น้อง สิแม่นจั่งซั้นล่ะ ยายจันหอมก็สิผัดจนว่าผักให้มันยุบ ยายจันหอมก็สิใส่ เห็ดลงไปเลย ใส่เห็ดลงไป ก็ใส่แอปเปิลลงไปพี่น้องใส่แอปเปิลลงไปแล้วก็ใส่เม็ดดำๆนี่ลงไป ใส่ไปเลยพี่น้อง มันเหลือก็บ่เป็นหยังเฮาก็เอาไว้กินได้ กินกับนั่นก็ได้คันยัดท้องอันนั้นบ่เบิดเฮาก็เอาไว้กินก็ได้พี่น้อง ยายจันหอมก็ใส่หมูไปก็ผัดไปอีกคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ผัดไปอีกคือเก่า เพราะว่ายายจันหอมก็บ่ใส่เนยหลายจ้ะเพราะว่าหยัง เพราะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเพราะว่าหยังเพราะว่าเบเกอร์นี่มันก็จะเค็มอยู่แล้วเนาะก็มีน้ำมันหอยจักหน่อยซอส จักหน่อยแล้วก็พริกไทย แล้วก็น้ำตาลเนาะจ้ะเพราะว่าน้ำตาลเราก็บ่ใส่หลายจ้ะเพราะว่ามันหวานออกจากผักอยู่แล้วนะจ้ะพี่น้อง มันก็หวานออกจากผักอยู่แล้วยายจันหอมก็ มีแต่พริกไทยกับ ซอสกับเกลือเนาะพี่น้อง เพราะว่าเกลือก็บ่ใส่หลายเด้ใส่ก็ต้องระวังจ้ะเพราะว่า เบเกอร์เนี่ยมันเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะทุกคน อันนี้ยายจันหอมก็สิใส่ขนมปังเนาะจ้ะขนมปังขาว ขนมปังขาวได้เนี่ยพี่น้องยายจันหอมก็เอามาปั่นปั่นให้มันละเอียดเนาะจ้ะยายจันหอมใส่ลงไปเลยเพราะว่าหยังเพราะว่าให้ขนมปังเนี่ยมันไปหุ้มกับผัก ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ให้มันให้ผักซุมนี้มันติดกันนะจ้ะพี่น้อง มันก็สิติดกันเนาะจ้ะ พอตั้งแต่ผักกับเห็ดกับซุมนี้เฮาสลดแล้วเฮาก็ใส่ ยายจันหอมสิใส่ไข่ลงไปนำเด้อจ้ะยายจันหอมก็สิใส่ไข่ลงไปนำจ้ะยายจันหอมก็ เอามาใส่ในนี่เลย ยายจันหอมบ่ตีเด้อยายจันหอมก็สิบ่คนใส่นี่เลยล่ะจ้ะ ใส่ไปเฮาก็มา พอแต่มันตึงๆไข่ตึงๆนะพี่น้องเฮาก็เอามาใส่กับผักมันก็สิได้ไข่มันก็สิกอดกันกับขนมปังเนาะจ้ะ พอแต่ไข่สีตึงๆแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็สิมีคล้ายๆกับว่าคันแม่นนี่ก็คือสิแม่นเปรียบไปได้ก็สิแม่นนมสดบ้านเฮาเนาะจ้ะ ผู้อื่นสิเฮ็ดจั่งใดยายจันหอมก็บ่รู้เด้อจ้ะแต่ว่ายายจันหอมเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ ผู้อื่นหาเที่ยเพิ่นก็สิมีดีกว่ายายมีอัน สูตรดีกว่ายายจันหอมแล้วยายจันหอมก็ มาเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ บัดนี้ใส่นมลงไปแล้วบัดนี้ยายจันหอมก็สิ กบใส่กันเลยบัด กบใส่กันเลยพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้องบัดนี้ มันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้บัดนี้พี่น้อง ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะจ้ะ ขนมอันไข่กับขนมปังมันก็สิมา มันก็สิ กัเหนียวใส่กันนะพี่น้อง มันหัดเข้ากัน เข้ากัน ยายจันหอมก็สิซิมเบิ่งเนาะ ว่ามันพอดีบ่ ก็สิย่องเจ้าของอีกคือเก่าล่ะ มันก็ออกรสชาติผักหลายๆ นะพี่น้อง